เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ บรรยากาศสวยมากเลยเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยอะ
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่สวิตเซอร์แลนด์ครับอย่างร้อนเลย วันนี้เรามาถ่ายปกกันปกนิตยสาร 4 Wheel นะครับ
อ่า
ฉบับเดือนพฤษภา ใช่ไหมครับ ฉบับเดือนพฤษภา 2565 ช่างภาพกำลังจะถ่ายภายในกันอยู่นี่เรามาแบบนี้นะครับ Defender Land Rover Defender นี่รุ่น P400e เป็นแบบ Plug-in Hybrid ครั้งแรกเลยที่ Defender เนี่ย เอามาขายแล้วก็คันนู้นครับ GLC คันนั้นก็เป็น Plug-in Hybrid เหมือนกันของ Benz เดี๋ยวให้เขาทำงานกันดีกว่านะ
เดี๋ยวดู
ดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า
บรรยากาศรอบๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยดูเบื้องหลังกัน
12 seconds later.
ตรงนี้มันเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหมแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่อยู่กับคู่กับอ่างเก็บน้ำเลยก็คือปลา
น้ำ <laughs> ดูน้ำ
น้ำเนี่ยคู่อยู่แล้ว
โอเค
ปลาเดี๋ยวผมจะไปถามว่าที่เนี่ยมีปลาอะไรบ้างอยากรู้ไหมผมไม่อยากรู้ มีปลาอะไรบ้างแล้วก็เขาเอาปลาไปทำอะไรเอาไปกินเองเอาไปขาย เอาไปดูกันนู่นเขาจะเห็นว่าตรงนู้นมีเรือด้วยแล้วก็เขาจะ ลงทอดแหนะถ้าจำไม่ผิด
จะกำจัดชะโดเพราะว่าชะโดเยอะจัดปลาไม่เหลือ
อ๋อ
มันทำลายวัฏจักรเลยนะ
ใช่ใช่พี่
ระบบนิเวศเนี่ยพังหมด
เฮ้ยสุดยอดเลยคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าตอนนี้ใครเป็นนักตกปลานะอยากให้มานี่เลยอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีชะโดเยอะ น่าจะถูกใจคนที่แบบชอบตกปลานะ ก็ สวยงามแต่ว่าชะโดเยอะเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันกำจัดเขาบอกว่าต้องกำจัดให้หมด โอ้ไม่ธรรมดาเอาล่ะเราไปดูกลับไปที่เดิมดีกว่าครับไม่รู้ว่า
ไปดูเขาถ่ายรถกันดีกว่า
น่าจะถ่ายเสร็จแล้วล่ะ โอ้ เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้เห็นไม่มีแดดแบบนี้นี่อยากจะบอกว่าโคตรร้อน เมื่อกี้ฝนตกด้วยคือแบบร้อนๆอยู่ๆฝนตกเฉยเลยก็คือร้อนเหมือนเดิม
โอ้
วันนี้ร้อนมากเลยครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่คนถ่ายปกเนี่ย จะต้องเจอก็คือความร้อนฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับ
ให้กำลังใจครับ <laughs> หลบร่มมา
ไปหลบร่มครับ สู้ๆครับสู้ๆสู้ๆ
นี่ครับ วันนี้ครับเราเจอพี่ที่เขาจะมาพายเรือเล่นที่อ่างเก็บน้ำนะฮะพี่เขาก็เลย ไหว้วานนะครับขอความช่วยเหลือนิดนึง ขอบอร์ดมาเป็น prop ให้หน่อยนะครับซึ่งพี่เขาก็ใจดีช่วยเหลือเราด้วยนี่สุดยอดฮะ โอ้ขอบคุณมากครับ อยากถามพี่เหมือนกันว่าร้อนไหมครับ
จะบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยที่สวยๆนะมักจะมีเศษขยะมีเศษขวดน้ำ
อืม
เยอะมาก เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเรานะ ก็
อย่าแซวแซวแซว
ทุกครั้งเราต้องมีถุงเนี่ยนี่เก็บไปแป๊บเดียวเนี่ยจะเต็มถุงอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับกำลังจะถ่ายรูปกันอันนี้เป็นรูปปกของเราเลยนะ
อ่า
มุมนี้ว่ะมาดูมุมนี้มุมนี้ มุมนี้คือมุมปกเนี่ยนิตยสาร 4 Wheel ปกนี้เลย
ตรงนี้เลย
แบบนี้เลยนะครับ
นี่
เบื้องหลังเป็นอย่างนี้
ว่าถ้าผมเปลี่ยนช็อตนี่ เพี้ยนเลยนะ
นี่มีบก.มาคุมเองด้วยวันนี้
มา
มา 4 Wheel
ทุกครั้งแหละยกเว้นคุณน่ะ
มาเลย
ครับ
ครับเกณฑ์การเลือกโลของเราคืออะไรครับพี่หมี
ครับ ก็เราจะพยายามหา location ที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวหนังสือ อย่างของ 4 Wheel เนี่ย
อืม
เราก็จะเน้นภาพที่แบบเป็นธรรมชาติหน่อย อาจจะดูลุยลุยบ้าง แล้วก็ดูว่ามีน้ำมีเขาหรืออะไรพวกเนี้ยมาประกอบมันจะทำให้ภาพมันดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แต่ว่า character ของตัวรถก็เกี่ยวด้วย รถราคาแพงๆระดับ 4 ล้าน 5 ล้านอย่างทั้ง Land Rover และ Mercedes-Benz เนี่ย จะเอาไปลุยซะทีเดียวเลยมันก็ไกลอยู่ เลยต้องดู location ให้มันเหมาะกับรถด้วย
<laughs> อ๋อ
ความสามารถของรถเนี่ยเขาทำได้ แต่เราอยากจะ present ให้เขาดูว่า รถก็ไปได้นะครับ
อ่า
โลเราก็โอเคกับรถด้วยนะครับ
นี่อย่างนี้นี่เองนะครับโอ้ขอบคุณครับผม
ครับ
โอ้
ยอดครับสุดยอด
เสร็จแล้วครับ วันนี้
เป็นไงบ้างครับกับคอนเทนต์ของเรา
<laughs>
ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์สบายๆนะครั้งนี้
สบายๆครับก็พามาดูเบื้องหลังเนาะ
ครับ
นะครับ จะได้ เผื่อแบบบางคนอยากรู้ว่าเฮ้ยเขาถ่ายปกกันยังไงใช่ไหมครับ
ก็วันนี้เราก็พามาดูวิธีการเบื้องหลังการถ่ายปกนะ
คนตกปลา
<laughs> คนตกปลาแล้วก็มีมุมสวยๆ
ให้ได้เห็นกัน
ในวันนี้ แต่ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วตอนนี้จะ6 โมงแล้วนะครับ
ครับ
ก็เราต้องเดินทางกลับบ้านแล้วแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากให้เราทำคอนเทนต์สบายๆแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
เหมือนบอกกันนิดนึงชอบไหมไม่ชอบ
ใช่
อยากดูรีวิวรถมากกว่า อะไรเงี้ยครับ
ประมาณนั้น
ได้ครับวันนี้ผมอยู่หลังกล้องมาเยอะก็มาปิดคลิปให้แล้วกันนะ
ต้องขอขอบคุณ
<laughs>
น้องอองฟองมาก
ครับผมเจอกันครับ
โอเคเจอกันครับ
ไปขึ้นแล้วครับ ก็เลี้ยวขวามาเลยครับ